เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับการที่จะมารีวิวน้องนะผม Evo เคธีนะครับผมก็เอา ตรงๆนะคือผมอะ คิดว่าจะไม่ได้รีวิวซะแล้วเพราะว่าอะไรไหมคือผมก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ด้วยไงนะครับผมถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วผมก็ทำการบอกไปแล้วนะผมว่าสุ่มไปเท่าไหร่อะไรประมาณไหนนะครับผมถ้าเกิดใครที่ยังไม่ดูก็แนะนำว่าย้อนไปดูก่อนเลยก็ได้นะครับผม โอเคก็ skill effect ผมก็น่าจะบอกในคลิปที่แล้วแล้วกันนะครับผมแต่ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้อีกทีนึงเลยนะว่าได้แล้วกันนะครับผมโอเคเมื่อก่อสร้างนะผม 85% ย้ำนะ 85% นะไม่ใช่ 84 เพราะผมอัพเป็น 29 อยู่ไง 85% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่โลกมืดนะครับผมใน 1 พื้นที่หน้าหลังรวมกันดังกล่าว นะครับผมแล้วก็ใน turn ของฉันเมื่อตก landmark ของตัวเอง 65% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่โลกมืดในพื้นที่ดังกล่าวอีกรอบหนึ่งนะครับผมเมื่อตก landmark ของตัวเอง 75% ใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลฝ่ายตรงข้ามเป็นเวลา 2 turn ภายในแถวนะครับผมส่วนอีกหนึ่ง skill ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark 30% ใช้เอฟเฟกต์ที่ถูกปลุกแสดงผลนะครับผมเมื่อไม่ แสดงผลเติบโตบวกอีก 30% เมื่อตก landmark ของฉัน หรือก่อสร้าง 65% เอ้ย 85% สร้างร่างเงานะครับผมแล้วก็เมื่อตกร่างเงาของฉัน 80% เรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มเลยว่าได้นะครับผมคือนางอ่ะมันเป็นสายล้มด้วยไงแล้วผมก็คิดอยู่ว่าถ้าอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวหลุดทั้งนั้นเดี๋ยวโอ้ คือใครเป็นแบบนี้บ้างไหมเกมเด้งเนี่ย ไอเกมเด้งนี่ตัวดีเลยอ่ะ โอ้โห สุดยอด คือเกมเด้งเป็นอะไรที่ถือว่า สุดสุดคือแบบสุดเหี้ยมาก โอเคเดี๋ยวเรารอกันสักครู่แล้วโอเคครับผมก็มาที่เรียบร้อยแล้วครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกัน <laughs> กูโคตรแบบคือโคตรซีนะเอาตรงๆถ้าเกิดแบบผมเจอมิเมียนอะ แล้วถอดคนแรกคือผมตายยอมรับว่าผมตายเลยว่าได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่2อ่ะมันยังพอแบบมีสิทธิ์เสี่ยงที่แบบ 50-50 เลยว่าได้นะครับผมโอเคเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับผมโอเคไปกันเลยโอเคครับผมตาแรกเจอเฮโรนี่โอ้ my god เปิดมาให้เจอเฮโรนี่ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเอาราวให้กูเจอเฮโรนี่ปะโท กูซวยแล้วเนี่ยตาเนี่ยจริงๆโอ้ my god เจอเปิดมาเจอเฮโรนี่ แล้วคือนางสร้างแค่แบบนี้ กูไม่อยากคิดเลยว่าโหวงเวทออกอีก ไอ้วงเวทนี่คือคนผมโคตรแบบโคตรไม่ค่อยแบบ โคตรสุดๆเลยโอเคเรียกครับผมทอย4ครับ เอาละเดี๋ยวผมจะพยายามสร้างโลกมืดไว้เยอะๆก่อนเพราะว่าอย่างน้อยมันจะแบบ สบายๆได้ไง โอเคทอย double 10โอ้ my god เอาละจัดงานโอลิมปิกทอย9โอเคน่าจะได้อยู่พยายามอย่าตกคุกก็กันแม่งคือไม่ใช่หรอกเอฟเฟกต์แม่งออกแล้วไงเอฟเฟกต์ของเฮโรนี่แม่งออกแล้ว มันคือมันน่าจะแบบคือจี้อ่ะแน่นอนแกจัดเต็มแน่นอนก็คือจี้เขาประกอบไปด้วยคือ1หมวกหุ่นไล่กาแล้วผมออฟดูหนัง3ช่อง2บอดสีแพงเหล็กออฟป้องกัน3มอนเตอร์สีแดงออฟสร้างหลุมดำและ4รองเท้าโล่ออฟตัดหนังฟ้า แล้วประเด็นคือ โอ้โหแปลงร่าง 90% โอ้โหเหี้ย ฆ่ากูเลยอย่างงี้ แปลงร่างยังลูก แปลงร่างยังลูก 100% แนะนำอ่ะดู เดี๋ยวคุณดูดีๆนี่คุณดูเลย 100% ไอ้เหี้ย แล้วถามว่าให้ผมสู้กับมิเมียนมึงจะบ้าวะเนี่ยเอาตรงๆโอ้ my god คือผมมีสิทธิ์แพ้สูงเลยนะ ถามว่ามีสิทธิ์แพ้ยังไงก็ดูมันเล่นเมืองดีโอ้โห สุดยอด โอเค เอาละ ประเด็นอยู่ที่ว่า มันเล่นยากด้วยไง เนี่ยจริงๆเล่นยาก เอาละทอย8ครับเราต้องตัดการเงินของ เยี่ยมทอย6โอ้โห แล้วคุยโอ้โห 80% อยากร้องไห้มากเลย วันนี้อยากร้องไห้จริงๆกูทอย6ออก8เหี้ย โอ้ my god สุดยอดกูสุดยอดจริงๆโอเคตา กูเจอเฮโรนี่อีกแล้ว โอ้ยตาย เนี่ย ปวดหัวตายเลย โอเคมาดูจี้ครับผมจี้ที่เขาใส่ก็จะเป็น1หมวกไทเทเนียมออฟออกเกาะ2เลมอนมอนสเตอร์ออฟอัปเกรดแลนด์มาร์ค3รองเท้าโลดอปออฟมาเบิลกู้เงินและ4ปืนฟองสูงน้ำแข็งออฟตัดน้ำฟ้าผมว่านะ เอาตรงๆนะ ให้ผมใส่นี่เหอะ กูอยากใส่อีโดนแดงมากคืออยากใส่โดนแดงแบบมากๆเลย สุดๆอ่ะ เฮ้ย รู้สึกเหนื่อยใจ เอาละดูดิสร้างครับ โอเค โอ้โหเฮ้ยแต่แปลงร่างไม่ออก โอ้โห เลือกต้องการพื้นที่จะไป ไปไหน ไป ไปเลยไปเลยเร็วไปไหน โอเค โอ้โห 90% คือเอาตรงๆนะถ้าจะแลก กูไม่แลกดีกว่า ไอ้แม่งคือแบบ สุดยอดมากเลยอ่ะโอ้ my god โอเคครับสมสร้างร่างเงาผมจะสร้างเยอะๆก่อนเลย โอเคเรียบร้อย เหนื่อยใจอ่ะ เหนื่อยใจจริงๆอันนี้คือถือว่าเหนื่อยใจมาก เอาละดูดิว่าจะไปไหน สร้างเมืองครับโอเคออกวงเวทออกครับ เรียบร้อยโอเค วาร์ปออกอีกพื้นที่เรียกสร้างแลนด์มาร์คไม่มีพื้นที่เรียก double สี่โอเคตัดการเงินครับ เรียบร้อยขโมยเงิน ทอย2ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ ทำอย่างนี้ตัดการเงินของมันก่อนดูดโอเคตัดโอ้โหเราตัดหลายอย่างเลยนะ โอ้ตัดการเงินครับเราต้องตัดการเงินของมันก่อนตัดการเงินครับโอเคทอย6โอ้สวย กูขอแบบนี้แหละมาโท เนี่ยอีง่ายๆมาโท ขโมยเงิน skill ไม่แสดงผล ตัดนางฟ้าโอเค warp ไหม ถ้า กูรู้อย่างเดียว กูเสียวปิดๆอะกูไม่เอา โอเคจะแผ่นน้ำแข็งออกครับสวย โอเคโดน เรียบร้อยโอเค เฮียโอ้โห กูจี๊ดมาก กูจี๊ดมากเลย เอาผมตาที่สามกูเจออีกแล้ว กูเจออะไรเนี่ยเฮโรนี่อีกแล้วเหรอ อะไรวะ โอ้ตาย3เกมติดเจอเฮโรนี่ โอ้ my god กูบอกโอ้ my god ฆ่ากูเหอะอย่างงี้ ไอที่กูอยากเจอมิเมียนแม่งไม่เจอ ให้กูเจอเฮโรนี่ สุดยอดเลยพ่อคุณ ก็แต่สร้างร่างเงาเลย โอ้โหก็ถือว่าดีแต่ประเด็นคือมันติดอยู่อย่างเดียว มันติดอยู่ที่ว่า แม่ง มันทอยคนแรกด้วยไงประเด็น โอเคครับผมสร้างร่างเงาโอ้โห ไอ้ตรงเนี้ยคือปัญหา ถ้าเกิดไอ้ มันยังออกอีกนะ เพราะว่ามันทดใส่เป็นไอ้บอทไอ้นี่บอทกำแพงทาสีแม่งติดอยู่ตรงนี้แหละคือมันติดอยู่ตรงนี้ตรงเดียวไงที่เหลือผมไม่ค่อยสีไง ประเด็น สร้างครับ เอาละโอ้โห 90% อ๋อแต่เราไอ้นี่แล้วนี่หว่าถ้าจำไม่ผิด เราจะทอย10ทอย double 10เฮียกูอยากจะบ้าตายโอเคสวย สวยอยู่สวยอยู่เอาละเดี๋ยวเราจะยังไม่ warp ผมขอดูก่อน คือ ถ้าเกิดเราทอย12อะ แล้วเราทำการสลายโล่อะเราสลายให้หมดเลย7ครับ โอเคสวยเราจะทำการสลายให้หมดเลย เราจะอย่างนี้ก่อนครับ โอเคแล้วก็ สลายโล่ให้หมด โอ้โหเฮียแล้วคือประเด็นมันติดอยู่ที่ว่าแล้วไหนน้ำน้ำแข็งอะ แล้วไหนน้ำน้ำแข็งที่ฉันสั่งอะโอ้โหไม่ออกอีกแล้ว My God เอาอีกแล้วนะเกมจ๋าโอ้โห ตายงานหยาบกูแล้ว โอเคเอ้ยยังไงนี่โอเคสวย สวยอยู่สวยอยู่ ยังจะเรียกกูอีก ยังจะเอาอีก ยังจะเอากูอีกไอ้เหี้ยมึงยังเอากูไม่เลิกเลยสัตว์ โอเค ดูดิว่าจะทอยอะไรทอย4ครับ โอเค ไปไหนครับ ดูดิ อย่าบอกมึงเอาอีกอ่ะ โอเค ทอย12โอเคได้อยู่ไป ชึบโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเอาอีกแล้วแม่งเกมเล่นกู12ครับ ต้อง12คือต้อง12เรื่อยๆอ่ะจริงๆไม่งั้นแม่ง โอเคออกครับสวยผมจะ เรียกเลย แล้วก็ทอย7สุดยอด แล้วก็พยายามมาตรงนี้ แล้วเราจะแม่งติดอยู่ตรงเดียวแม่งไม่ให้วาร์ปหนาน้ำแข็งออกครับโอเคสวยโอ้โหเรียบร้อย ประเด็นมันติดอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ประเด็นมันติดอยู่ตรงนี้แหละ ทอย double 4 skill ไม่แสดงผลอ้าวเรียบร้อยแต่โอ้โห โอ้โหที่จริง ไม่น่ายืนอยู่ตรงนี้เลย นี่ถือว่ามันยังพลาดอยู่คือแบบมันอยู่ได้แค่2 turn นะเราก็ลืมไปว่ามันอยู่ได้แค่2 turn อันนี้คือเราก็ลืมคิดเนาะเราจะทำการทอย4ครับ เฮ้ย double 2เอ้ยสวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่เอาละโอ้โห ทอย2ครับโอเคต้องคิดแล้วอะ 4M จ่ายไป ไม่เป็นไร สร้างครับโอเคแล้วก็เราจะทอย7ถ้าเราทอย7ได้นะ โอเค สวยงามและเราจะ โหจะติดอยู่อย่างเดียวเนี่ยเอาตรงๆเรียกครับ ไม่เรียกด้วยโอ้โห งานหยาบแล้ว เอาวับโอเคมาตรงนี้ครับ อ้าวเรียบร้อย โอเค ตัดการเงินสวยกู เฮ้ย ถ้า ลุ้นอย่างเดียว ดูก่อนตอนนี้คือ ต้องดักจับโอ้โห my god <laughs>
โอเค ใช่ไหม คือผมลุ้นอย่างเดียวนะตอนเนี้ย อย่าแม่งป้ายสีแม่งก็ป้ายถูกเมืองด้วยสัตว์ มึงป้ายกูถูกเมืองด้วยนะ เอ้ยแต่ไม่เป็นไรเรามีไอ้หนามแข็งอยู่เพราะว่าตราบใดที่มีไอ้หนามแข็งนั้นอยู่คือสบายอยู่ โอ้เฮ้ยแต่12แล้วกัน เพราะว่ามันไม่ใช่หรอกเรา เน้นแบบ ทอย2ครับ โอเคทอย2ออก5กูยังเยี่ยมน้ำแข็งอยู่ไหม ชิบหายไม่อยู่ โอ้งานยากกูแล้ว แล้วคู่ขี้กูหมดแล้วด้วยไง แต่มันก็ต้องคิดนะเพราะว่า คือถ้าเกิดมัน โดนอีกทีหนึ่งคือมันก็มีสิทธิ์จุ้งนะไม่ใช่ไม่จุ้งมันก็จุ้งได้นะ เอาตรงๆ11หรือ12 12อ๋อดูดิ เดี๋ยว กูขอคืนดิอีห่างมันนี่ไอเด็กเป็ด ไอเด็กเป็ดกูขอคืนกูไม่เอาแล้วเฮีย กูขอคืนเฮียแม่งไม่ไหว เฮียคนเดิมด้วยนะกูจำได้เลยคนเดิมด้วยแม่ง โอ้ my god สุดยอด โอเคครับผมก็ถามว่า นี่แค่เฮโรนี่นะนี่แค่เฮโรนี่ไอ้มิเมียนะผมว่าถ้ามันเรื่องของการ debuff อะผมว่าไม่น่าเป็นห่วงหรอกไอ้เรื่องของการ debuff แต่ไอ้ที่เป็นห่วงนะไอ้เมื่อกี้แหละไอ้รอบแรกอะ โห 100% กว่าจะออกไอ้เช็ดแม่โคตรอย่างเหี้ยเลยคือมันเหี้ยมากเอาตรงๆโอ้โห แนะนำว่าถ้าใครจะแลกตัวนี้ คุณต้องเตรียมใจอะคือคุณต้องเตรียมใจว่ามันจะ ออกยากแน่นอนนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วก็ถือว่า
โอเคไหมมันก็ ผมให้แค่7 เต็ม 10อ่ะ เพราะว่ามันมี skill ที่ ถือว่าโดนเปลี่ยนด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็ไปดูมาที่เรียบร้อยแล้ว สาหัสสากรรมกันนะครับผมโอเคก็ถือว่าสำหรับคลิปในวันนี้ผมว่าน่าจะจบแล้ว <laughs> เหนื่อยกับเรื่องต้องมาเจอเฮโรนี่ตั้ง3รอบติด โคตรสุดๆเลยนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมคือผมอาจจะรีวิวไม่ดีมากพอนะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมมันหัวร้อนจริงๆนะครับผมโคตรร้อนเลยคุณลองมาเป็นอย่างที่ผมเจอดิสดๆโอ้ให้บ้าให้เจอเฮโรนี่ตั้ง3ตาติดอ่ะ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพิ่งมาเป็นตานี้แล้วกันนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย